ตาม เนอะ เนอะ เนอะคุยกับแม่หน่อย หืม แม่ถ่ายวิดีโอน้องธามนะ ธามคุยกับแม่หน่อยได้เปล่าเออเลย เออ น้องธามเก่งหรือเปล่าล่ะเก่งหรือเปล่าลูกหืม หืม ครับ ครับ อ่ะคุยกับแม่หน่อยสิ คุยกับแม่หน่อยสิ หืมอู้อู้อู้ มาหาแม่เลยมาหาแม่เลย มาเร็ว เร็ว มาเอาเนี่ย ปิ้นปิ้นเลยปิ้นปิ้น เร็ว อ่ะ ทำครับ ทำครับ มาเร็ว มาเร็ว จ้า จ้า เหม็นจังเลยอ่ะหมอนใกล้เนี่ย เหม็นหัวน้องธามจังเลยนะ ปิ้ง ขี้อยู่เหรอ